เรื่องที่จันทนีคุยด้วยไม่พ้นเรื่องที่ปพลทำเกินไป เอาผู้หญิงมานอนในบ้านแบบนั้นใครจะทนได้ เขายืนกรานถึงเมื่อคืนจะเมาแต่เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นส่วนเรื่องจะให้ทิ้งลูกเขาคงทำไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากจะขัดขวางอะไรคุณนะแต่จะให้ฉันบอกว่ามันอยู่ไหนฉันก็คงบอกไม่ได้ฉันเป็นแม่ฉันก็ต้องปกป้องลูกฉันต้องมั่นใจว่าลูกฉันจะไม่เสียใจอีกถ้าคุณมีความพยายามมากพอก็ไปหามันให้เจอแล้วก็ง้อมันเองละกันแล้วก็อย่าลืมเคลียร์เรื่องแม่คุณให้เรียบร้อยไม่งั้นก็ยุ่งเหมือนเดิมอานนท์กลับถึงคอนโดที่พักพร้อมถุงใส่อาหารทั้งสดและสำเร็จรูปมาเต็มสองมือชวนให้ปานตะวันกินอะไรหน่อยนี่ก็สายมากแล้วเธอไม่อยากกินไม่ค่อยหิวเขาเตือนเธอถึงเธอจะไม่หิวแต่เจ้าตัวเล็กในท้องเธออาจจะหิวก็ได้จากนั้นเขาเข้าครัวลงมือทำกับข้าวด้วยตัวเองทำไปพลางลอบมองปานตะวันที่นั่งกินของดองของเปรี้ยวไปด้วยเผยยิ้มเวลาที่เธอทำหน้าเข็ดฟันแล้วนึกขึ้นได้พยายามเตือนตัวเองเราเป็นได้แค่เพื่อนนะเว้ยไอ้นนท์ พึมพำกับตัวเองไปพลางตักอาหารใส่จานไปด้วยแล้วยกมาวางตรงหน้าปานตะวันขณะกำลังลุ้นว่าเธอจะกินอาหารฝีมือตัวเองได้หรือเปล่าก็มีเสียงกริ่งหน้าห้องดังขึ้นปานตะวันตกใจกลัวว่าจะเป็นปพลอานนท์ต้องปลอบว่าไม่ใช่น่าจะเป็นปัทมามากกว่าแล้วเดินไปเปิดประตูรับปัทมาเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าใส่เสื้อผ้าของพี่สาวครั้นเห็นของกินเต็มโต๊ะก็ร้องเอะอะอะไรจะมากมายขนาดนี้ผมซื้อมาให้คุณปานน่ะ ดูแลขนาดนี้คนอื่นคงนึกว่าเป็นพ่อล่ะปัทมาปากเสียเป็นนิสัยไม่ทันคิดอะไรอานนท์กับปานตะวันถึงกับหน้าเจือนโดยเฉพาะปานตะวันวางช้อนส้อมกินอะไรไม่ลงเดินเข้าห้องนอนไปเลยเห็นเตียงนอนก็อดคิดถึงภาพปณิตาอยู่บนเตียงกับปพลไม่ได้น้ำตาร่วงเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ปัทมานั่งกินขนมอยู่หน้าทีวีเห็นอานนท์ที่นั่งข้างๆคอยมองไปทางห้องนอนบอกให้เขากลับไปได้แล้วพี่ปานคงหลับไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเธอจะอยู่เป็นเพื่อนเองแล้วฝากเขาไปสั่งสอนญาติผู้น้องของเขาด้วยที่ทำให้ผัวเมียตีกันแต่งานนี้เธอว่าต่อให้มาอีก10ปพลพี่ปานคงไม่คืนดีด้วยแน่นอนแล้วยื่นหน้าไปใกล้ๆอานนท์ดีใจละสิถ้าพี่ปานเลิกกับไอ้คุณปพลจะบ้าเหรอคุณนี่คิดอะไรไร้สาระ ปากอานนท์พูดอย่าง แต่ใจแอบคิดเหมือนกัน ก็แล้วไป ปัทมาว่าแล้วขยับออกห่าง ทำเป็นสนใจทีวี ผู้หญิงบนโลกนี้มีอีกตั้งเยอะ ถ้าคุณตั้งใจมอง คุณอาจจะเจอใครที่ถูกใจเข้าสักคน พูดจบหันไปทำหน้าทะเล้นใส่ อานนท์ขอตัวกลับก่อน มีอะไรก็ให้โทรเข้ามาหาเขาได้ตลอด เธอรับคำเสียงใส ครั้นเขาไปพ้นแล้ว สีหน้าร่าเริงเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นเศร้าสร้อยที่แอบรักเขาข้างเดียว ทันทีที่รู้ว่าปณิตาเป็นต้นเหตุให้ปานตะวันต้องหอบผ้าหนีปพล ตามมาต่อว่าเธอถึงห้องทำงานที่ไปแย่งสามีคนอื่น เธอเถียงหน้าด้านๆว่าไม่ได้แย่ง ปพลเป็นของเธอก่อน ปานตะวันต่างหากที่แย่งเธอไป ปานตะวันแย่งคุณตรงไหน คนเราเนี่ยคบกันดูใจกัน ถ้ามันไปกันไม่ได้ มันก็ต้องเลิก เขาใช่สำหรับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ใช่สำหรับเขา มันก็จบ คุณควรยอมรับ ฉันไม่รับ ถ้าไม่มีนางผู้หญิงชั้นต่ำแบบปานตะวัน พี่พลคงแต่งงานกับฉัน การที่คุณเที่ยวด่าคนอื่นเปล่าๆว่าฉันต่ำ คุณคิดบ้างไหม การที่คุณไปนอนกับสามีคนอื่น มันก็ต่ำพอกัน ปณิตา โมโห เงื้อมือตบ ตั้มคว้ามือไว้ทัน ด่าเธอซ้ำ เธอฉุนขาดใช้อีกมือตบเขา แต่เขาจับมือไว้ได้อีก สองคนยื้อยุด ฉุดกันไปมาก่อนจะเสียหลักล้มลง ไปบนโซฟาด้วยกัน ปากกับปากชนกัน โดยที่เขาทับอยู่บนตัวเธอ ต่างฝ่ายต่างนิ่งงัน ตั้มได้สติก่อนรีบลุกขึ้น ปณิตาทำหน้าไม่ถูก ค่อยๆลุกตาม สองคนเปิดศึกน้ำลายกันอีกรอบ ตั้มด่าเธอจนสาแก่ใจ จึงผละไป ทิ้งให้ปณิตาเต้นเร่าๆ ด้วยความแค้นเพียงลำพัง ตั้มเดินเช็ดปาก มาตามทางเดินในบริษัท ด้วยความอารมณ์หงุดหงิด เดี่ยวมาเห็นพอดี ร้องทักว่าเป็นอะไรถึงต้องเช็ดปากแบบนั้น เขาส่ายหน้าไม่ได้เป็นอะไร เดี่ยวถามเขาว่ารู้เรื่องปานตะวันแล้วใช่ไหม เขาพยักหน้ารับคำ โทษว่าเป็นเพราะปณิตาคนเดียว ชีวิตปานตะวันถึงได้ยุ่งแบบนี้ เดี่ยวชวนเขาไปจัดการกับปพล แก้แค้นให้เพื่อน เขาคุยว่าตัวเองไปจัดการกับปณิตาตัวต้นเรื่องมาแล้ว เดี่ยวสงสัยไปจัดการยังไง เออน่า ไม่ต้องรู้หรอก แต่ถ้ายังวุ่นวายกับปานอีก ฉันจะเล่นให้หนักเลยคอยดู ทางฝ่ายปพลอารมณ์บูดทันทีเมื่อรู้จากปากสวยว่าจันทนีกับปัทมาขนข้าวของออกจากเรือนเล็กไปแล้วโดยไม่รู้ว่าย้ายไปไหนนั่นเท่ากับว่าทำให้เขาตามหาปานตะวันยากขึ้นไปอีก ปราการกับรพีพรพาปานตะวันจันทนีและปัทมาย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ทั้งคู่ซื้อเผื่อไว้ถ้าปานตะวันมีปัญหากับปพลจะได้มาอยู่ที่นี่ ปราการพยายามกล่อมให้ปานตะวันทบทวนเรื่องหย่ากับปพลอีกครั้งตอนนี้เธอมีลูกกับเขาและขอร้อง ให้โอกาสปพลอีกสักครั้ง ปานตะวันอดทนกับเขามาทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่ปานได้กลับคืนมาคือความเจ็บความเสียใจและสุดท้ายเขาก็ทำในสิ่งที่ปานเกลียดที่สุด คือเขามีคนอื่นปานรับไม่ได้ มึงก็ฟังเขาอธิบายก่อนไม่ได้หรือไงเขายืนยันกับกูว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับนางนั่น จันทนีช่วยกล่อมอีกแรงไม่ว่าปาการกับจันทนีจะพูดยังไงปานตะวันยังยืนยันคำเดิมคือต้องการเลิกกับปพลทั้งปาการและจันทนีต่างถอนใจเหนื่อยใจปพลกำลังจะออกจากบ้านไปตามหาปานตะวันนันทิตาทราบเรื่องก็ไม่พอใจ ขู่จะตัดแม่ตัดลูกคุณแม่ครับเด็กในท้องปานเป็นลูกของผมเป็นหลานคุณแม่คุณแม่จะปล่อยให้ผมทิ้งไปแบบนี้ผมทำไม่ได้ งั้นก็รอลูกของมันออกมาแล้วตรวจ DNA ถ้าเป็นลูกของลูกจริงแม่ก็จะยอมรับแต่ยอมรับเฉพาะลูกเท่านั้นนันทิตายืนยันเสียงแข็ง ไม่นานนักปพลขับรถมาจอดหน้าบ้านปานตะวันหลังเก่า ลงมาชะเง้อเข้าไปข้างในบ้านเห็นหน้าต่างปิดเงียบมีป้ายให้เช่าติดอยู่ที่ประตูรั้วเขากลับขึ้นรถขับออกไปอย่างผิดหวัง ด้านปานตะวันแพ้ท้องอย่างหนักอาเจียนไม่หยุดปัทมากับอานนท์ผลัดกันดูแลเธอ ยิ่งเห็นอานนท์เอาใจใส่ปานตะวันปัทมายิ่งเศร้าเพราะแอบหลงรักเขาเต็มเปาตามหาปานตะวันไปทุกที่ที่นึกได้แต่ไม่เห็นแม้เงาปพลตัดสินใจกลับไปตั้งหลักที่ออฟฟิศ แวะเข้าไปในห้องซ้อมดนตรีนึกถึงวันเก่าๆตอนที่ปานตะวันซ้อมร้องเพลงได้แต่ถอนใจเครียดเดี่ยวเดินเข้ามาเจอเขาจัดแจงหันหลังกลับ เขาเห็นพอดีร้องถามว่ารู้ที่อยู่ของปานตะวันไหมเดี่ยวส่ายหน้าไม่รู้เขามองออกว่าเดี่ยวโกหก นายอยากให้ลูกของเพื่อนนายเกิดมา เป็นลูกไม่มีพ่อ อยากให้หลานนายเป็นเหมือนนาย ปพลหลอกล่อจนเดี่ยวยอมเปิดปากบอกที่อยู่ของปานตะวัน โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าปณิตาแอบฟังอยู่ จากนั้นไม่นานปพลมาถึงบ้านหลังใหม่ของปานตะวัน ปัทมานั่งดูทีวีอยู่ เห็นเขาเดินเข้ามาก็ตกใจ มาได้ยังไง เขาถามหาปานตะวันอยู่ไหน ปัทมายังไม่ตอบ เจ้าตัวเดินออกมาจากในครัว พร้อมกับอานนท์ ปพลเห็นอานนท์ประคองปานตะวันอยู่ ก็ไม่พอใจ แต่พยายามข่มอารมณ์ไว้ ปานตะวันถามเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่ามาทำไม ก็มาหาคุณ แล้วก็ลูก เอาใบหย่ามาด้วยหรือเปล่า คุยกันก่อนไม่ได้หรือไงปาน ปพลมองปานตะวันด้วยสายตาว้าวอน เธอไม่มีอะไรจะคุยด้วย เขาอธิบายว่าเขากับปณิตาไม่ได้มีอะไรกัน เธอด่าเขาว่ามักง่าย คุณจะว่าผมยังไงก็ได้ ตามใจคุณ แต่ตอนนี้ผมมีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูก ไม่ใช่ ปพลว่าพลาง ปลายตามองอานนท์ที่มองตอบหน้าจ๋อยๆ ก่อนแนะเธอให้คุยกับปพลหน่อย แล้วขยับจะไป เธอคว้ามือเขาไว้ ไม่ต้องไปหรอกค่ะ คุณนนท์อยู่กับปาน พูดกับอานนท์แต่สายตาของปานตะวัน มองปพลเขม็งว่าจะทำยังไง เขาหมดความอดทน เข้าไปดึงเธอออกจากอานนท์ที่พยายามขอร้องให้เขาใจเย็นๆ ฉันจะคุยกับเมียฉัน คนอื่นอย่ามายุ่ง พูดจบปพลดึงปานตะวันออกไป ปัทมาจะตาม แต่อานนท์รั้งตัวไว้ อย่าเพิ่งยุ่งเลยคุณ ให้เขาคุยกันก่อนดีกว่า ยังไงไอ้พลมันก็เป็นพ่อของลูก มันไม่ทำอะไรคุณปานหรอก แม้จะรักปพลแค่ไหน แต่การที่เห็นเขาอยู่บนเตียงกับผู้หญิงอื่น ทำให้ปานตะวันใจอ่อนไม่ลง ยืนการจะเลิกกับเขา แล้วไล่ให้เขากลับไป แล้วหันหลังจะเดินเข้าบ้าน แต่เกิดวิงเวียนหน้ามืดเป็นลม ปพลเข้ามาประคองเธอไว้ทัน รีบอุ้มเข้าบ้าน หลังหมอตรวจอาการปานตะวันเสร็จ บอกกับอานนท์ ปัทมา และปพลที่นั่งกุมมือปานตะวันอยู่ข้างเตียง ว่าคนไข้อ่อนเพลียมาก แถมมีอาการแพ้ท้องอย่างหนัก บวกกับความเครียดก็เลยเป็นแบบนี้ ต้องพักผ่อนเยอะๆ อย่าให้เครียดนะครับ เพราะจะมีผลกับเด็กในครรภ์ หมอขอตัวกลับก่อนนะครับ หมอว่าแล้วเดินออกจากห้อง สวนกับรพีพรและปาการที่เดินเข้ามา รพีพรรีบเข้าไปหาปานตะวันด้วยความเป็นห่วง ปพลก็เลยถอยออกมา ปราการถามอานนท์ว่าปานตะวันเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรมากครับ เป็นอาการปกติของคนแพ้ท้อง ใครบอก หมอบอกว่าเป็นเพราะเครียดต่างหาก ถ้าเครียดมากก็มีผลกับเด็ก ปัทมาน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว พลางปลายตามองไปทางปพล คุณปัด ไม่เอาน่า คุณปานก็ไม่เป็นอะไรแล้ว อานนท์หันไปเอ็ดปัทมา ปราการมองไปทางปพลที่เบือนหน้าหนี ไม่อยากเจอพ่อตัวเองสักเท่าไหร่
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน